สวัสดีครับและตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมอ๊อดโตะกับคลิปส่อง tier list ของ prydwen ในเวอร์ชันอัปเดตล่าสุด 3.1 นี้เลย จากการมาของตัวละครใหม่ๆเราจะสังเกตได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของ tier list ในระดับหนึ่งเลยครับ ทีนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์กันว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ tier list prydwen หรือไม่ โดยที่การวิเคราะห์และการวิจารณ์ของผมจะให้เกียรติผู้จัด tier list ในทุกๆเจ้าครับ ผมอาจจะเห็นด้วยในบางประเด็น และอาจจะไม่เห็นด้วยในบางประเด็น หรือบางทีผู้ฟังผู้ดูอย่างคุณ อาจจะเห็นด้วยกับ prydwen หรืออาจจะเห็นด้วยกับผม คุณสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเลยครับ แต่ในทุกๆการแสดงความคิดเห็นนั้น ไม่ว่าทั้งตัวคุณทั้งตัวผม เราต่างต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ผมให้เกียรติทั้ง prydwen แล้วก็ให้เกียรติทั้งคนดูด้วย ร่วมสร้าง community ที่ดีไปด้วยกันครับ การวิจารณ์ตัวละคร การวิจารณ์สิ่งต่างๆในเกมเราวิจารณ์กันได้ ขอแค่เรานั้นวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ โอเค ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะดู tier list ในทุกๆ ครั้ง เราควรอ่านคำอธิบายของผู้จัด tier list ก่อนว่าทำไมเขาถึงให้ตัวละครแต่ละตัวอยู่ใน tier นั้น เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตรงกันกับผู้จัดบางคนดู tier list ไม่อ่านคำอธิบายเลย <laughs> อย่าลืมดูนะ โอเค ตัวใหม่ที่มานะครับ อย่าง Tribbie เซนเซหรืออาจารย์ Tribbie ของเราเขาให้อยู่ในตำแหน่ง sub DPS นะฮะ ย้ำกันว่า sub DPS ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเขาอะคำนวณจาก damage ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนจบเลย ก็คือคำนวณ damage ทั้ง cycle นั่นแหละ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า damage รวมของอาจารย์นะครับ มันอยู่ในระดับที่เป็น sub DPS ได้เลย จากการที่สแปมจรวดรัวๆรัวๆรัวๆและด้วยความสามารถในการ support อ่ะโอเคเขาก็เลยให้อยู่ในตำแหน่ง sub DPS นั่นเอง ซึ่งอาจารย์สามารถเล่นได้ทั้งสองสายนะ จะเล่นเป็นสายเซตลม หรือจะเล่นเป็นสายเซตควอนตัมก็ได้ครับ พอคิดดูรวมๆกันแล้วอ่ะโอเค มันก็เหมาะสมที่อยู่ตรงจุดนี้ ผมก็เข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อครับ โอเค แล้วก็เนี่ยมีการปรับ tier ของตัวละครขึ้นมาอย่างอากริอานะครับเขาก็บอกว่ายอมรับว่าตัวละครนั้นมันเก่งจริงๆ ทั้งรอบที่เป็นไททันปฏิปักษ์และทั้งรอบก่อนครับ ในรอบก่อนเนี่ยเขามีการที่แบบให้ tier ไว้ในระดับหนึ่งก่อน เพื่อที่จะสังเกตดูว่าผู้เล่นนั้นมี feedback อย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ feedback นั้นอากิอาเก่งมากเทพมาก ทั้งในรอบก่อนและในรอบปัจจุบัน ทาง prydwen ก็เลยให้ขึ้น tier 0มาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมมองว่า make sense ครับ แล้วก็มีตัวละครอื่นๆนะครับที่มีการปรับ tier ขึ้นปรับ tier ลงเนาะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย โอเค เอาตัวละครล่าสุดก่อนไหมอาจารย์ Tribbie นะฮะ โอ้โห ครองบัลลังก์ tier 0หมดทุกโหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น MOC แล้วก็ Fiction และก็ Apocalypse <laughs> <laughs> เก่งจริงฮะตัวนี้แล้วยิ่งมอนปัจจุบันเนี่ยมันแพ้ทางการโดนตีถี่ด้วย พอมีอาจารย์มาหลายๆตี้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คือมันค่อนข้างที่จะชัดเจนและไร้ข้อกังขา ตัวใหม่ตัวนี้ผมเห็นด้วยแบบ 100%เลย เก่งแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะ <laughs> แค่ E0 ใส่แดนแค่นี้ก็เทพแล้วฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งสล็อตของตัวละครประเภท support กันหน่อยนะครับ ผมอาจจะอิงจาก MOC เป็นหลักละกันจากการดู tier นี้ เพราะว่าเดี๋ยวอโพครับกำลังจะรีใหม่แล้ว ส่วนตัวของ Fiction เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเน้นการทำ damage หมู่อยู่แล้วนะครับ ในรอบนี้คนอ่ะจะสนใจไปที่มอนใหม่หรือ meta ใหม่ของ MOC ผมเลยจะเน้นที่ MOC ในคลิปนี้เลยครับ เมื่อพูดถึงตัวละครประสานมันต่างกันแค่ว่าอาจารย์ Tribbie นั้นประสานที่หน้ามอนนะฮะ ส่วนตัวละครอื่นๆก็คือเน้น buff กันตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นซันเดย์ผมเห็นด้วยครับ tier 0ครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเหมยหรือจะเป็นโรบินอันนี้ผมไม่แย้งอะไรเลย ทีนี้เรามาดู ตำแหน่ง sustain กันหน่อยครับเอาเวนเรื่องความสบายยังเห็นด้วยครับเห็นด้วย แม้ว่าในปัจจุบันมันจะมีตีหนักจนโล่แตก แต่ถ้าเอาความสบายมันก็ยังคงสบายอยู่ดีครับ อย่างหลิงชาโอ้โหอันนี้คือเป็นทุกอย่างให้เราแล้ว ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นหลิงชา สายไหนก็ตามสายเบรก สาย sup ทั่วไปที่เน้น speed หรือสาย cri ที่เล่นกับเจดเขาเป็น all around ในเกมนะตอนนี้มากๆครับแถมมีทั้ง turn ตัวเอง แล้วมีกระต่ายช่วยตีอีกตีบูอีกตอบโจทย์ยุคสมัยปัจจุบันจัดๆอันนี้เห็นด้วยครับ ทีนี้เรามาดู sustain ตัว save team ตัวกันตายข้างล่างกันบ้างครับ ซึ่ง tier ต่ำลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของลุงกันกับหัวหัว เอาที่ลุงกันก่อน ลุงกันผมเห็นด้วยไหมผมเห็นด้วย เพราะว่า mechanic ของนิคาดอร์คือการสร้างเกาะรบจึงแพ้การถูกตีทีลุงกันที่เราเล่น speed อยู่ในช่วง 160 เนี่ยครับโอ้โหเขาจะสแปมปลดเกราะนิคาดอร์ได้รัวมากๆ แถมมีเร่ง action อีก heal ก็ heal แรง เป็นตัวละคร 4 ดาวที่เข้าถึงได้กับหลาย ๆ ID ภาพรวมความเก่งของลุงกันผมเห็นด้วยครับ และต่อมาหัวหัวใน meta ปัจจุบันนั้นเป็น meta สายพลังงานครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่เป็น sustain สามารถ heal ได้ล้าง debuff ได้ และ boost พลังงานให้กับทีมของเราได้อีกตอบโจทย์ในยุคนี้สุดๆ ทีนี้ถามว่าหัวหัวอยู่ tier นี้ในมุมผมผมเห็นด้วยไหม ถ้าเป็นหัวหัวที่เล่นกับอาร์กรีอาผมมองว่าเขาอยู่ tier 0ได้เลยครับ ด้วยความที่หัวหัวนั้นทำหน้าที่ในการกด spam E boost พลังงานและ RGR กับหุ่น เน้นปลดเกาะเน้นทำลายเสา หรือจะเอาหัวหัวไปเล่นตี้บนกับทีมอื่นๆ เน้น boost พลังงานก็ยังเล่นได้ดีอยู่ดี รวมถึงตอนนี้มันมีทีมที่ขี้โกงมากๆก็คือ HSR มันคืออะไรพี่มันย่อมาจาก Honkai Star Rail เหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ มันย่อมาจากหัวหัวโรบินซันเดย์ทีมเนี้ยมัน เลือกตำแหน่ง DPS ได้หลายตัวมากๆ ไม่ว่าคุณจะเอาอากรีอามาใส่ในตำแหน่ง DPS หรือคุณจะเอาจิงหยวนมาใส่ในตำแหน่ง DPS หรือคุณจะเอาหยุนลี่มาใส่ในตำแหน่ง DPS HSR เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีมนะ แต่มันเก่งจริงๆครับ ผมเลยแอบรู้สึกว่าถ้าอิงจาก meta พลังงานในช่วงนี้จริงๆ และทีมเราโจมตีได้ถี่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วปลดเกราะกันทันอยู่แล้วมีหัวมาช่วย boost พลังงานอีก มันก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ อีกอย่างการเล่นกับอากริอาหัวสแปมแต้มได้อย่างเมามันเลย จากการ test จากการวิเคราะห์ของผม ผมก็เลยมองว่าหัวสามารถขึ้น tier 0ได้ ตรงนี้ผมอาจจะไม่เห็นด้วยกับ prydwen แต่ไม่เป็นไรเพราะผมบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เราเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างกันหน่อยครับ อย่างฟูกับพี่หลัวหรือตัวละครอื่นๆ โอเคในเคสนี้ผมเข้าใจได้ เพราะว่าฟูอ่ะไม่ได้ช่วยปลดเกราะไททันได้ไวขนาดนั้น รวมถึงในแง่ของ sustain เนี่ยโอเคเขากันตายได้ดีครับ แต่โดยภาพรวมอ่ะตัว heal อื่นๆอ่ะมันมีความสามารถในเชิงรุกด้วย ตรงฟูพี่หลัวหรือตัวอื่นเนี่ยโอเค sustain เนี่ยผมเห็นด้วยครับ ทีนี้มาตำแหน่งตัว buff หรือตัว debuff เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจียวชิว ทิงหยุน หรือว่า MC ความทรงจำเปล่าฮานาบิหรือจะเป็นโบรเนีย MC ประสาน โอเค ในเคสนี้ผมเห็นด้วยหมดเลย ทีนี้เรามาดูตำแหน่ง sub DPS หรือว่าตัว damage เสริมกัน มาดูที่เจดกันก่อนเลย เจดเป็นตัวละครที่เล่นได้ทั้งห้องบนเจอกับแมลง และเล่นได้ทั้งห้องล่างเจอกับไททัน จากการ test จากการใช้งาน ผมค้นพบว่าเจดทำได้ดีทั้ง 2 ห้องแบบตรงโจทย์ใน meta ล่าสุดนี้เลย และถ้าเกิดนับรวม DPS ที่เกิดขึ้นจากเจดทั้งหมดใน cycle ตั้งแต่ต้นยันจบ fight ผมมองว่าตัวของเจดสามารถอยู่ด้านบนสุดเคียงคู่กันกับอาจารย์ Tribbie ได้เลย แต่เพียงแค่เจดนั้นไม่ได้มี buff แบบอาจารย์ แต่เรื่อง damage ที่เสริมเข้าไป ไม่ว่าจะเรื่องการทำลายเสา การตีบรรเลงตัวลูกมันเล่นสบายมากๆ และยิ่งใส่อาจารย์ Tribbie กับเจดคู่กัน โอ้โห <laughs> โหดจัดประหลัดบอกเลย ตรงนี้ผมเลยมองว่าเจดสามารถที่จะอยู่ด้านบนได้คุณคิดเห็นอย่างไรก็เมาท์มอยพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเจดทีนี้มาดูต่อที่มีนานะครับโทปาส patch นี้ผมรู้สึกว่าโทปาสแอบดู drop ลง ใช้คำว่าเล่นได้ตามปกติตามมาตรฐาน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว้าวขนาดนั้น แต่เขายังมีจุดข้อดีที่ช่วย boost damage ให้กับสายตีต่อเนื่องอย่างในพลเฟยได้ครับ ก็เลยมองว่าโอเค ถ้าเราดูจากองค์ประกอบภาพรวมมันก็อยู่ตรงนี้ได้นะ หรืออย่างมีนาเก่งมากช่วยเบรก ช่วยตี gen แต้ม เล่นกับในพลใน patch นี้ตบแมลงกันอย่างเบามันเลย และมาต่อที่ tier 1กันบ้างนะครับ ใน MOC อาเจนติโอเค อันนี้ผมเห็นด้วยครับว่าเขาสามารถเป็น sub DPS แล้วก็เป็นตัวช่วยปั่นพลังงานให้กับเฮอร์ต้าได้ ส่วนแบ็กโซวอนเหรอ patch นี้ผมแทบไม่ค่อยเห็นเลยอะเห็นน้อยแบบน้อยมาก แล้ว meta ช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับ DoT เลยอะคือเข้าใจนะว่าแบ็กโซวอนเขามีในแง่ของ ทำให้ทีมเราทำ damage ได้แรงขึ้นใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นอะตรงนี้ผมเลยไม่เห็นด้วยนะฮะผมว่าแบ็กสวอนควรที่จะลงมาอีกในยุค meta ปัจจุบันนี้คาฟก้าอยู่ไหนอะแบ็กสวอนก็จะอยู่ในช่วงนั้นแหละเพราะว่าทีมดอทเนี่ยนะตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรมาอัปเกรดเลยตรงแบ็กสวอนผมเลยไม่เห็นด้วยนะแต่ผมก็เข้าใจว่าทาง prydwen เนี่ยเขามีรูปลูกตาใส่ไว้อยู่ครับเหมือนกับจับตาดูว่าเฮ้มันควรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าว่าขอฟัง feedback จากคนดู tier list ของเราก่อนละกันถ้าหลายๆคนไม่เห็นด้วยเขาก็น่าจะเอาแบ็กสวอนเนี่ยลงมาหรือไม่ได้ตัวของคาฟก้าเองที่มีรูปตาเหมือนกันฮะก็ถูกจับตาดูว่าอาจจะ tier เปลี่ยนในใกล้ๆนี้อันนี้ผมพูดจากความจริงใจเลยนะว่าผมมาอวยดอทอวยแบบมีคาฟก้าอวยแบ็กสวอนมากๆสายทรงเจ๊สายแก๊งดอทอ่ะมันเป็นแบบ the best ในใจผมเลยแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงอะว่าทีมอื่นๆมันเล่นได้ง่ายมากกว่าทีมดอทเลยนะตอนนี้มันยังไม่ได้ถูกการผลักดันจากทางเกมครับผมก็เลยมองว่าดอทไม่ได้เข้ากันกับ meta นะสามารถเล่นผ่านได้ไหมมันเล่นผ่านได้แต่มันไม่ได้แบบผ่านง่ายเหมือนทีมอื่นๆนะมาดูตัวละครถัดมากันเลยครับพี่โม่ ไททันปฏิปักษ์แพ้สายฟ้าด้วยเล่นกับในพลได้ด้วยโอเคอันนี้เห็นด้วยครับเซอร์วาลอันนี้เห็นด้วยสุดๆเลยครับเล่นกับเฮอร์ต้าได้โคตรเก่งช่วยเบรกเสาช่วยปลดกอรบเป็นตัวละคร4ดาวที่คุ้มค่าในช่วงนี้สูงมากส่วนต้าจิ๋วโอเคเขาไม่ได้โดดเด่นเท่ากับเซอร์วาลใน เรื่องการปั่น stack ให้เฮอร์ต้าใน MOC แต่เขาจะไปเด่นสุดๆใน fiction เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็เห็นด้วยว่า tier มันต้องต่ำกว่าเซอร์วาล1 tier และเรามาดูตำแหน่ง main DPS กันครับผมมีการเปลี่ยนแปลงนะตัวใหม่ tier ขึ้นตัวเก่า tier ลงมาดู tier 0กันก่อนเลยครับอากรีอาอันนี้ผมเห็นด้วยสุดๆและจริงๆอ่ะผมบอกไปตั้งแต่ตอน MOC รอบที่แล้วแล้วว่าเนี่ยคือตัวที่แรงที่สุดถ้าทีมครบและใน patch 3.0 มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับรวมถึงการมาของมอนใหม่อย่างนิคาดอร์อากิอาเล่นได้อย่างสบายเลยใช้คำว่าทีมเกือบครบหรือทีมครบอ่ะประสิทธิภาพมันสูงมากๆถ้าเกิดคุณเทียบเป็น damage ต่อ cycle กราฟการทำ damage เขาสูงปี๊ดพุ่งสูงต้นๆในเกมเลยครับและ prydwen เขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ feedback ของผู้คนที่เล่นตัวละครตัวนี้ได้ feedback กลับมาจึงให้อากิอามาอยู่ tier นี้ผมมองว่าเหมาะสมจากตัวผมที่ได้ test ตั้งแต่ตอนเซิร์ฟ creator อากิอาเข้าใหม่ๆมายัน patch 3.0 มายัน patch 3.1 ทางเล่นจริงในไลฟ์มันยิ่งตอกย้ำมันยิ่งยืนยันว่าตัวเขาแรงโคตรๆทีนี้มาต่อที่ท่านเฮอร์ต้ากันไร้ข้อกังขาครับและล่าสุดมีการมาของ Tribbie เซนเซยิ่งเข้าไปใหญ่ครับใน patch 3.0 ผมให้อาครีอาแรงที่สุดในเกมแรงกว่าเฮอร์ต้าอีกตอนช่วงนั้นแต่พอ Tribbie มาใน 3.1 ตอนนี้ผมให้เฮอร์ต้าครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมอิงจากการ test ของตัวเองเลยอาครีอาสามารถจบใน0 cycle แบบการใส่ sustain ได้โดยที่ใช้เป็นอาครีอา E0 โรบิน E0 หัวหัว E0 และใน meta เนี้ยสามารถใช้ MC ได้เป็นอย่างดีเพราะมอนแพ้การปลดเกาะมีทั้ง turn MC มีทั้ง turn มีมี่มีมี่สามารถดึงโรบินเพื่อ buff true damage ได้ก่อน และค่อย buff true damage ไปให้กับอาครีอาต่อจึงทำให้ใน 3.0 หรือแม้แต่ในรอบปัจจุบันเนี้ยอากิอาปิด damage ได้เร็วสุดๆก่อนอื่นผมต้องบอกว่าคอนเทนต์ศูนย์ cycle น่ะมันเป็นสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะครับถ้าคุณตั้งโจทย์ว่าเล่นเกมนี้เพื่อจบคอนเทนต์แปลว่าคำตอบนั้นมันก็คือเพียงแค่เล่นจบและเล่นผ่านและดาวครบแต่ถ้าคุณตั้งโจทย์ว่าใครแรงที่สุดคุณจะเอาเหตุผลหรือเอาโจทย์ที่เอาเล่นผ่านอย่างเดียวมันไม่ได้ถ้าเราจะเทียบเรื่องความแรงเราต้องเทียบ damage ที่เกิดขึ้นตลอดเริ่ม cycle ยันจบ cycle เลยเพราะฉะนั้นสำหรับสายคำนวณ damage มันจึงมี0 cycle 1 cycle 2 cycle 3 cycle 4 cycle และ5 cycle ไม่ได้อิงเพียงแค่เล่นจบและได้ดาวครบมันขึ้นอยู่กับการตั้งโจทย์ของเพื่อนๆนะครับอันนี้จะได้แบบเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงมีการให้ตัวละครอยู่ tier ที่แตกต่างกันถ้าเราบอกว่าเอาแค่เล่นจบงั้นทุกตัวก็ tier บนกันหมดสิเพราะว่า4ดาวล้วนก็เล่นจบได้ใน patch นี้ใช่ไหมล่ะแล้วเวลาเขาจัด tier เขาจะไม่ได้คำนวณหรืออ้างอิงจากการถอด sustain นะครับอิงจากการใส่ตัวโล่ตัว heal หรือตัวช่วยทีมกันตายเข้ามาด้วยซึ่งตอนนี้มันมีแค่2ตัวที่เล่นแบบใส่ sustain แล้วจบศูนย์ cycle ได้ damage ไวที่สุดในเกมเลยก็คืออากิอากับเฮอร์ตาแต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างอากิอากับเฮอร์ตาคือเรื่องจำนวนคอร์สครับอากิอาจะใช้คอร์สที่สูงกว่าและได้ประสิทธิภาพที่สูงปี๊ดลิบริ้วเลยตัวของเฮอร์ตาใน meta ปัจจุบันเพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วผมเล่นให้ดูใน live stream ทั้งในเซิร์ฟ creator เขาใช้เพียงแค่ 2-3 ทองครับก็คือตัวเฮอร์ตาแล้วก็ Tribbie จะใช้เป็น LC BP หรือ LC ประจำตัวก็จบศูนย์ cycle ได้เทียบเท่ากับอา r อาเลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยครับอันนี้มันขึ้น 3 จุดกว่าๆมันคือ gen ใหม่แล้วมันไม่แปลกเลยนะที่ตัว DPS gen ใหม่จะขึ้นมาอยู่ณจุดสูงสุดบน top tier ของ meta ล่าสุดผมมองว่ามัน make sense ครับทีนี้เรามาดูตัวละคร tier 0.5 กันบ้างอย่างตัวของโยมิเขาก็ใช้คำว่า partner เหมือนเดิมครับก็คือหลักๆต้องมีเจียวชิวนะขาดเจียวชิวเหมือนขาดใจมาต่อที่นายพลเฟยครับ tier ลงมาอันนี้ผมเห็นด้วยจริงๆผมรู้สึกตั้งแต่รอบที่แล้วที่เป็นเซอร์เวอร์ร็อกข้างบนแล้วก็เป็นแมลงข้างล่างแล้วผมเข้าใจว่านายพลสามารถเล่นได้ทั้งล่างทั้งบนแต่ไอตอนรอบที่แล้วอ่ะโอ้โหถ้าคุณอิงเป็นทีม E0 ล้วนนะและใน tier list เขาก็อิงเป็น E0 ล้วนด้วยนายพลไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดประหลัดบอกขนาดนั้นอ่ะและย้ำว่าอิงแบบใส่ sustain นะครับใน tier list เนี้ยเราจะไม่คุยในเคสแบบถอด sustain กันเลยนะซึ่งผมมองว่าโอเคนายพลน่ะควร tier ลงมาถ้าเทียบกับตัว DPS gen ใหม่ๆรวมถึงน้องฟรายด้วยครับ meta สายเบรกอันนี้ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้คิดไปเองลองถามเพื่อนๆที่เขามีทีมเบรกครบใช้คำว่าครบนะก็คือน้องฟรายเหมยทิงหยุนแล้วก็หลิงชาและมีแรปป้าที่ทีมเบรกครบเหมือนกันเหมยทิงหยุนหลิงชาตำแหน่งทิงหยุนอาจจะเป็น MC ประสานได้แล้วยุคปัจจุบันน่ะเป็นการตีมอนหมูด้วย tier ของน้องฟายกับ tier ของแรปป้ามันควรอยู่ tier เดียวกันมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ตอนที่แรปป้าทีมครบครับเพราะว่าประสิทธิภาพของแรปป้าเขาก็เป็นหนึ่งในทีมเบรกที่โหดมากๆเหมือนกันทีนี้การที่ prydwen อ่ะให้ tier น้องไฟลงมาอยู่ในระดับเดียวกับแรปป้าผมเห็นด้วยแต่ทาง prydwen เขาก็ยังคงบอกว่าแม้จะอยู่ใน tier 0.5 ก็ยังเป็น tier ในระดับเก่งโคตรๆอยู่ดีนะเพียงแค่ไอ tier 0เนี่ยโอ้โหมันแรงบ้าแรงบอจนเห็นความแตกต่างครับทีนี้เรามาดู tier 1กันบ้างพี่บุญฮิว ในเคสของการใส่ sustain อ่ะผมมองว่าเขาดู drop ลงจิงหยวนเฮ้ยอันนี้เห็นด้วยเพราะตัวละคร 5 ผู้กล้าเหนือเมคาจิงหยวนภาษีดีที่สุดแล้วจากการมาของซันเดย์ต่อมาน้องหยุนลี่สามารถเล่นได้ใน MOC รอบปัจจุบันแต่ไม่ได้ถึงขั้นโดดเด่นเท่ากับตัวบนๆอ่ะอันนี้ก็เห็นด้วยครับทีนี้ต่อลงมาดรเรโชเล่นข้างบนอ่ะเล่นได้ไหมลองแล้วเล่นได้ฮิเมโกะเหรอMOC รอบนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นฮิเมโกะ E0 กันสักเท่าไหร่นะอันนี้ผมขออะไรเอ่ยไว้ก่อนแล้วกันส่วนตั้นเถิงมังกรโอเคก็เป็นมอนที่แพ้จินภาพในห้องบนสามารถที่จะเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ E0 นี่ <laughs> ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วดอทคาฟกาก็อย่างที่ผมบอกไปว่าดอทนั้นมันต้องรอการเฉิดฉายช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงของดอทจริงๆครับหรืออย่างตัวละครอื่นๆอาจารย์จิงหลิวจริงๆผมมองว่าอาจารย์จิงหลิวนี่อยู่ tier เดียวกับตั้นเหิงได้นะต่อมาพี่เบสครับปัจจุบันมีอาจารย์ Tribbie มาเล่นได้ดีขึ้นแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ overpower หรือโดดขึ้นมา QQ เฮ้ยเอาจริง QQ นี่เล่นได้ดีทั้งการตีแมลงและตีนิคาดอก็ได้นะแอบรู้สึกว่า QQ สามารถ tier สูงได้มากกว่านี้ส่วนเซเร่คุณอาจจะเห็นว้าวเซเร่ศูนย์ cycle เฮ้ยเซเร่โหดจัดประหลัดบอกแต่อันนั้นอ่ะมันเป็นเคสที่เขาเล่นแบบถอด sustain อ่ะถ้าผมอิงแบบใส่ sustain ผมก็มองว่าเซเร่ในยุคปัจจุบันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับและตัวละครอื่นๆก็ ไม่ได้แบบมีแย้งอะไรนะครับทีนี้พอสรุปโดยภาพรวมก็มีทั้งสิ่งที่ผมเห็นด้วยและสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยแต่ผมยังคงย้ำประโยคเดิมว่าผมให้เกียรติและเคารพผู้จัด tier list เราอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันแต่เราสามารถพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ได้และทั้งหมดที่ผมพูดไปก็คือมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ tier list นี้กันบ้างเห็นด้วยตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้ไม่เห็นด้วยตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันโดยที่เราจะอิงจากตัวละคร E0 เป็นหลักนะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลยครับขอเพียงแค่อยู่ในขอบเขตการแสดงความคิดเห็นวันนี้ขอบคุณในทุกๆการรับชมมากๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวมารอดูว่า meta ของ Apocalypse Shadow รอบใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างและเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับวันนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมมากเลยไว้เจอกันบ๊ายบาย